หนึ่งเหตุผลที่ทำให้คนรวยบางคนเก็บเงินไม่อยู่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับ หลายคนอาจจะเห็นว่าเออในสื่อโซเชียลเนี่ยก็จะมีบางคนแบบเพิ่งเริ่มรวยได้ไม่นานก็ซื้อ Porsche ซื้อ Ferrari ขับนะครับหรือบางคนเนี่ยรายได้ก็ไม่ได้สูงซื้อ Benz ซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับซึ่งต้องมานั่งผ่อนด้วยนะครับซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่เวลาซื้อรถเราจะซื้อเงินสดหรือดอกเบี้ยอ่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วกันเพราะเราไม่อยากเสียดอกเบี้ยเลยนะครับเกินความจำเป็นแล้วรถก็เป็นอะไรที่ส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ได้เอารถมาทำธุรกิจนะครับ รถก็จะกลายเป็นหนี้สินอย่างหนึ่งแล้วมันมีค่าซ่อมค่าบำรุงต่างๆนะครับแต่หลายคนเนี่ยก็จะซื้อรถซื้อบ้านเกินความจำเป็นนะครับพูดง่ายคือใช้เงินฟุ่มเฟือยอ่ะหลายคนนะครับก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเวลาที่บางคนมีเงินมากขึ้นแล้วถึงชอบใช้เงินมากขึ้นนะครับมีงานสำรวจพบที่น่าสนใจมากเลยนะครับบางครั้งมันเป็นเรื่องของความเข้าใจในสมองที่แตกต่างกันนะครับถ้าเราไปถามวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์จะใช้รถคันเดิมๆเก่าๆถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเศรษฐีหนึ่งในสามของโลกนี้ก็ตามคือรวยมากเลยจะซื้อรถซื้อเครื่องบินกี่ลำก็ได้แต่เขาใช้เงินน้อยมากเขาบอกว่าเขาไม่จำเป็นก็ได้เพราะความสุขของเขาอยู่ที่การทำงานไม่ได้อยู่ที่การซื้อของหรือว่าโชว์นะครับหรือบางคนอาจจะรู้สึกว่ามีปมตอนเด็กๆนะครับว่าเออเนี่ยเวลาที่ไม่มีเงินเนี่ยมันดูน่ากลัวหลายคนก็จะบอกแบบนี้เลยไม่มีเงินน่ากลัวนะครับหรือบางคนนะครับใช้เงินฟุ่มเฟือยเพราะอยากให้คนอื่นเนี่ยปฏิบัติกับเขาดีๆบางคนเนี่ยใช้เงินฟุ่มเฟือยเพราะเขารู้สึกว่านั่นคือวิธีการหาความสุขเขาอย่างหนึ่งหลายคนเนี่ยพอถึงเวลาตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จก็ช้อปปิ้งและ ซี เอฟ นู่น ซี เอฟ นี่นะครับห้าบาทสิบบาทร้อยบาทพันบาทเขาก็ ซี เอฟ ไปว่าเขารู้สึกว่ามันเป็น ความสุขอย่างหนึ่งสังเกตเห็นครับว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนใช้เงินฟุ่มเฟือยคืออยู่ตรงนี้เลยครับ ผมเคยทำเขาเรียก private coaching นะครับอยู่ครั้งหนึ่งนะครับชื่อว่า Money Mastery นะครับคือเจ้านายแห่งเงินเนี่ยผม private coaching เรื่องนี้แล้วผมคุยกับทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนรู้สาเหตุนะครับว่าทำไมแต่ทุกคนไม่รู้วิธีการว่าทำยังไงถึงจะเลิกใช้เงินทำยังไงถึงจะเลิกช้อปปิ้งทำยังไงถึงจะเลิกซื้อของแพงทำยังไงถึงจะเลิกแบบต้องหน้าใหญ่ต้องแบบซื้อบ้านซื้อรถคันใหญ่ๆเนี่ยหลายคนไม่รู้อ่ะผมบอกได้เลยเคล็ดลับนะครับจากการที่ผม private coaching มาเรื่องนี้หลายรอบมากคือ เราต้องเปลี่ยนความรู้เราใหม่ครับถ้าเราเชื่อว่าความสุขของเราอยู่ที่ตรงไหนเราจะจ่ายเงินกับตรงนั้นจำคำนี้ไว้นะครับถ้าเราคิดว่าความสุขเราอยู่ตรงไหนใครคิดว่าความสุขอยู่ที่รถก็จะเอาเงินไปทุ่มกับรถใครคิดว่าความสุขอยู่กับการไปเที่ยวก็จะเอาเงินไปทุ่มอยู่กับการไปเที่ยวนะครับส่วนผมเองเนี่ยผมเปลี่ยนตัวเองแบบนี้ง่ายคือเอาความสุขไปอยู่ที่การแบ่งปันความรู้นะครับดังนั้นผมก็เลย รู้สึกว่าทุกครั้งที่จะมาไลฟ์วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมรู้สึกว่านั่นคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ผมจะเอาเงินมาลงกับเรื่องนี้ถ้าผมจะจ่ายเงินนะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้นะกล้องก็อันเดิมซื้อมาแสนกว่าบาทนี่ใช้มาหลายปีแล้วก็ใช้อันเดิมตลอดนะครับเพราะกล้องมันยังไม่พังก็ใช้อันเดิมไปก่อนแต่สิ่งที่ผมได้คือผมได้ความสุขมหาศาลจากการช่วยคนอย่างน้อยสองล้านคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติที่ฟังแบบไทยรู้เรื่องก็ตามอย่างนั้นผมอยากจะบอกวิธีการแก้ง่ายครับหาความสุขที่เราไม่ต้องใช้เงินหรือใช้เงินให้น้อยที่สุดครับแล้วหมกมุ่นกับมันครับดื่มด่ำกับมันนะครับแล้วจะทำให้เราเนี่ยเลิกใช้เงินกับเรื่องอื่นที่ฟุ่มเฟือยนะครับรักทุกคนนะครับอยากให้ไอเดียนี้ถึงคนไทยเยอะๆครับเราจะได้หาความสุขโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินฟุ่มเฟือยครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ